ในสมัยก่อนนั้นบ้านคนโบราณมักจะเป็นบ้านไม้เป็นซะส่วนใหญ่ และเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช ยี่สิบเก้า มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับแม่ของผู้เล่าเมื่อครั้งยังเป็นวัยรุ่น แม่มีชื่อว่าจัน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกับยาย ยายมีชื่อว่ายายงก ซึ่งเป็นฉายาของคุณยาย เพราะแกมีนิสัยที่ขี้งกมากๆ ยายงกในหมู่บ้านไม่มีใครอยากจะคบหาสมาคมกับแกหรอกนะ เพราะแกเป็นคนที่ขี้เหนียว ขี้ถี่ ขี้ตระหนี่มาก คบไปก็มีแต่จะโดนเอารัดเอาเปรียบซะเปล่าๆ แต่ยายงกนั้น แกก็มีเพื่อนสนิทมากมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอยู่คนหนึ่ง บ้านอยู่ใกล้กันในหมู่บ้านนี่ล่ะ ยายคนนั้นมีชื่อว่า ยายบุญ ยายบุญแกเป็นคนดี พูดน้อย เรียบร้อย ไม่เอาเปรียบใคร แต่ก็ไม่รู้ว่าจับพลัดจับผลูยังไง มาเป็นเพื่อนสนิทกับยายงกได้ยังไงก็ไม่รู้ ยายบุญแกก็เป็นคนดี มักนำอาหาร ขนมเอยมาฝากยายงกเป็นประจำด้วยความมีน้ำใจ ป่วยไข้มา ยายบุญนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนมักจะดูแลยายงกอยู่เสมอ เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนที่ยายงกคงจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ยายบุญนั้นแกดูซีดเซียวและมีอาการไอผิดปกติ คล้ายกับคนไม่สบาย ไม่รู้ว่าแกป่วยเป็นอะไร นี่นางบุญ เอ็งไอบ่อยแบบนี้ป่วยหรือเปล่าวะ ป่วยอย่ามาเข้าใกล้ข้านะเว้ย ข้าน่ะกลัวติด ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แค่เจ็บคอน่ะ คันคันคอ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันถ้าไม่หาย ฉันจะลองไปหาหมอดูน่ะ ดีดี ไปหาหมอซะ ให้เขาตรวจดู เผื่อเป็นอะไรมาจะได้รีบรักษา ยายงกพูด ส่วนแม่ในตอนนั้นก็แค่ยืนฟังไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งหลายวันต่อมายายบุญก็มาที่บ้านอีกครั้ง รอบนี้สีหน้าของยายบุญดูไม่ค่อยจะดี หน้าตาดูซีดเซียวกว่าครั้งก่อนมากเลยล่ะ ยายบุญแกมาบอกกับยายงกว่า แกไปหาหมอมาแล้ว หมอบอกว่าแกเป็นมะเร็งเต้านม ต้องรีบใช้เงินรักษาเป็นจำนวนมากเพื่อผ่าตัดด่วน ก่อนที่มะเร็งจะลามไปไกล แต่ติดที่ว่ายายบุญนั้นแกมีเงินไม่มากพอ เลยมาขอยืมยายงกที่เป็นเพื่อนสนิท แต่ยายงกแกก็งกสมชื่อ แกก็เลยปฏิเสธไปอย่างแล้งน้ำใจ แม้ว่ายายบุญจะเป็นเพื่อนสนิทของแกก็ตาม โอ้ยอีบุญ ข้าไม่มีเงินช่วยเอ็งหรอกนะ เอ็งป่วยเอ็งก็ต้องหาเงินมารักษาตัวเองสิวะ มันไม่ใช่เรื่องของข้านะอีบุญ วันนั้นแม่จำได้เลยแหละว่ายายบุญ แกคอตก เดินออกจากบ้านไปแบบเศร้าสร้อยเหมือนหมดความหวัง แม่ก็เลยได้เข้าไปพูดคุยกับยาย นี่แม่ยายบุญแกป่วยหนัก แม่ไม่คิดที่จะเจียดเงินไปช่วยรักษาแกหน่อยหรอ ที่ผ่านมาน่ะตอนแม่ป่วยแกก็ดูแลแม่มาตลอดเลยนะ แกมีน้ำใจกับพวกเราจะตาย ทั้งซื้อข้าวซื้อขนมมาให้บ้างล่ะ แม่ไม่คิดถึงตอนนั้นบ้างเลยหรอ โอ้ย ข้าไม่มีเงินหรอกนะเว้ยอีจัน ถ้าเอ็งอยากช่วยมัน เอ็งก็ไปช่วยเองสิ แม่น่ะโกหกอีกแล้วนะ ทำไมแม่จะไม่มีเงิน แม่มีเงินออกจากเยอะแยะ แต่แม่น่ะไม่ให้ เพราะแม่น่ะขี้งกต่างหาก เงียบปากไปเลยนะอีจัน นั่นมันเงินของกู กูจะให้ใครหรือไม่ให้ใครก็ได้ ยายงก แกเป็นคนขี้งกมาก ถึงขนาดที่รู้ว่ายายบุญเพื่อนสนิทของแกป่วยใกล้เสีย ยายงกยังไม่ยอมไปเยี่ยม กลัวว่าจะได้เสียเงิน เรียกได้ว่าแกเป็นคนที่ใจจืดใจดำมากจริงๆ จนยายบุญเสียชีวิตลงในเวลาต่อมาไม่นานเพราะมะเร็งลุกลามอย่างรวดเร็วและไม่มีเงินไปผ่าตัด แต่ว่ายายงก แกก็ถึงขนาดไม่ยอมไปงานศพของยายบุญด้วยเลย แม่วันนี้งานศพยายบุญวันสุดท้ายแล้วนะ แม่เป็นเพื่อนสนิทของแกอะแม่ไม่คิดจะไปไหว้แกหน่อยหรอ โอ๊ย กูไม่ไปหรอกนะ กูกลัว แม่ แม่ควรจะไปนะ พี่โต้งลูกยายบุญยังบอกเลยว่าก่อนยายบุญเสีย แกบ่นคิดถึงแม่อยากเจอแม่อยู่เลยนะ เงียบปากไปเลยนะอีจัน กูไม่ไปเว้ย กูกลัวผีอีบุญมัน แม่นี่แม่พูดเพ้อเจ้ออะไรน่ะ นั่นเพื่อนรักเพื่อนสนิทของแม่เลยนะ แม่จะกลัวแกทำไม ยายงกไม่ยอมไปงานสวดศพยายบุญ คืนสุดท้าย เพราะบอกว่ากลัวผียายบุญ ก่อนที่ในคืนนั้น กลางดึก แม่จะได้ยินเสียงหมามันเห่าหอนกันระงมน่ากลัวมาก แม่รู้สึกนอนไม่หลับและได้ตื่นขึ้นมายามดึก แม่ก็ได้ยินเสียงยายงกแม่ของตนที่นอนอยู่ข้างๆกัน ละเมออะไรก็ไม่รู้ของแม่ อีบุญ ไป ไป ออกไป อย่าเข้ามาใกล้นะกูกลัวแล้ว ยายงกนอนละเมอเสียงค่อนข้างจะดังมาก แม่ก็พยายามเรียกปลุกยายให้ตื่นอยู่หรอกนะ แต่มันก็ไม่เป็นผล แถมในคืนนี้ พ่อของแม่ก็ยังเข้าป่าไปกรีดยางอีก เลยทำให้เหลือแม่กับยายงก อยู่ในบ้านแค่สองคน ก่อนที่แม่จะเล่าต่อว่า ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมันดังมาจากใต้ถุนบ้าน เป็นเสียงกระทบพื้นไม้ของบ้าน ดังกึก กึก กึก เสียงนั้นมันดังเป็นจังหวะ ด้วยความสงสัยแม่จึงตัดสินใจก้มมองผ่านร่องพื้นไม้ สมัยก่อนพื้นมันจะมีรูเล็กๆ จนสามารถมองส่องไปยังใต้ถุนบ้านได้ แม่ก็พบกับ ยายบุญ ไม่สิ ผียายบุญต่างหาก มาในสภาพน่ากลัว ยื่นหน้าขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน ขึ้นมามองแม่ แม่ตกใจมากรีบนอนฟุบไปบนที่นอนอีกครั้ง พลางท่องนะโมตัสสะไปเรื่อยๆด้วยความรู้สึกหวาดกลัว เช้าวันต่อมาแม่นอนเป็นไข้จับสั่น เพราะสิ่งที่แม่พบเจอเมื่อคืนทำให้แม่ตกใจมาก ส่วนยายงกแม่ของแม่นั้น ในวันต่อมาเมื่อพ่อกลับมาจากกรีดยาง ก็ได้มาเจอแม่นอนตาเหลือก ช็อกตายในสภาพศพแข็งไปแล้ว เลยเรียกชาวบ้านมูลนิธิมาช่วยกันนำศพยายงอกที่แข็งตายไปร่วมพิธีศพคู่กันกับยายบุญ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะเก็บศพยายบุญไว้ แล้วรอสวดศพยายงกก่อนแล้วและค่อยเผาพร้อมกันไปเลย พ่อบอกว่าให้รอเผาพร้อมกัน เพราะคิดว่ายายบุญเพื่อนสนิทของยายงก คงมาเอายายงกไปอยู่ด้วย เพราะสมัยก่อนพ่อเคยได้ยินยายงกเคยพูดสาบานเอาไว้ว่าจะเป็นเพื่อนรัก เพื่อนตายกับยายบุญไปจนตาย เพราะแบบนี้ยายบุญจึงอาจจะมาเอายายงกไปอยู่ด้วยก็ได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น แม่ก็ได้สูญเสียยายงกผู้เป็นแม่ไปตลอดกาล เหตุการณ์ที่แม่บอกว่าแม่คงจะจำไม่มีลืมไปชั่วชีวิต เพราะแม่เห็นผ่านใต้ถุนบ้านในค่ำคืนนั้นจริงๆว่า ผียายบุญแกมาหายายงก และในเช้าวันต่อมายายงกก็ได้เสียชีวิตลง และนี่ก็คือเรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ หากทุกคนชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดถูกใจและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ มิ้นจังจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกๆคนดูกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ